สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ กลับมาอีกแล้วอีกวันนี้อีกหนึ่งครั้งกับ
ครับ
มั่นคง Channel
ครับ
เรามา
หน้าเดิมคนหน้าเดิม
คนหน้าเดิมคนหน้าเดิม
ครับ แต่ว่าหล่อขึ้นไปยังไม่รู้นะตัวเองรู้สึกแต่ว่าแก่ลงนะ
ส่งทุกวันส่งทุกวัน
โทรมลงทุกวันครับ
วันนี้เนี่ยมีของใหม่นะครับมีของใหม่จะมานำเสนอ
ครับ
สินค้าใหม่แต่ที่ใหม่ไปกว่านั้นนะได้รับความนิยมอะไรเขาเรียกอะไรนะซิมอะไรซิมิ
เขาเรียกอะไร ตอนแรกนึกว่าจิมิเดี๋ยวซิมิ
ไม่ใช่ซิมซิมิซิมซิมิไอ
ซิมิ
ซิมซิมิเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็นึกโอ้โหมันฮอตขนาดนี้เลย
มันคุยกับเราได้ไงมันโต้ตอบกับเรา
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าแล้วก็บอก
รู้จักแต่ Siri พูดก็ไม่รู้เรื่องวันนั้นคุยกันไป
Siri ผมคุยกับ Siri ไม่รู้
ผมจบกับ Siri ไปนานแล้ว
Siri ผมไม่รู้เรื่องแต่ว่าไอซิมิเนี่ยวันนั้นอะผมลองดูเนี่ยเอ้ยมันพูดได้มัน
มันโต้ตอบนะแล้ว
จริงหรือเปล่า
เหมือนคนบ้านั่งหัวเราะคนเดียวเลยผมเห็นหลายคนแล้วเล่น เป็นอะไรวะเนี่ยทำอะไรเนาะอ๋อเล่นไอ้ซิมินี่อยู่หัวเราะมันตอบมัน
อ๋อ ผมสงสัยว่าไอซิมิเนี่ยคุณโชว์ให้ผมดูหน่อยมันเป็นยังไงเรียกซิมิมาคุยได้
ซิมิ อ่ะเดี๋ยวเราไม่
ไหนเรียกซิมิมาไหนเลย
เฮ้ยฮัลโหลนี่
เปิดเรียกซิมิก่อน มาแล้วซิมิมาอยู่ตรงหน้าแล้วซิมิมาอยู่ตรงนี้แล้วไหน
นี่
พิมพ์สวัสดีมันเนี่ย
สวัสดีครับ ไปนี่
เอ้าตอบมาแบบนี้ไว้เฮ้ย ซิมิครับ ได้ข่าวว่าพูดหยาบคายเหรอครับ
แน่
อันแน่
แน่แน่ตอบได้
ลีลาลีลาลีลา
หลายกาดหลายกาด มีเงินให้ผมยืมสัก200ไหมครับ
โอ้โหยืมเงินซิมิ
น่า นั่นนั่นนั่น
ป้าบน่าด้านจะไปยืมซิมิอีกแล้วเอาละ
ขายหมดตอนนี้ช่วงนี้ต้องขายที่นี้ก่อนไลฟ์
เอาอีกคำถามได้
ครับ
ซิมิด่ามาหรือเปล่า
ดราม่าหรือเปล่า ไปแน่
ว้าว
รู้จักด้วย
นี่มัน นี่ซิมิมันเกลียนถามซิมิได้เกลียนหรือเปล่า
ปาบ
โอ้โหเฮ้ยมันใครไปสอนมันพูดจาแบบนี้
มันเก่งนะมันเก่งนะคนคิดนี่ก็เก่งนะ
เก่งไหม ด่าซิมิได้ไหมดีไหม ดีไหมด่าซิมิดีไหม
ด่าไอ้เหี้ย
ด่าว่า ซิมิ
เอา
เอา พอซิมิ
พอแล้วเฮียโอ้เดี๋ยวจะมากกว่านี้คงมีคนดูเราเยอะ
พอว่า เยอะเยอะ คนดูเราเยอะอยู่นะครับเยาวชนดูเราอยู่อย่าไปนั่นนะครับเป็นคำหยาบคายผมอายุเยอะแล้วไม่เป็นไร
ได้ อย่างนี้ถามดีกว่าทีนี้นี่มัน
ทีนี้เราถามซิมิดีกว่าว่าหูฟังในอเมริกาเนี่ยแบรนด์ไหนที่ในอเมริกาเนี่ยแบรนด์อเมริกาเนี่ย
จะรู้เหรอเฮีย
ถามซิมิรู้มันคงฉลาดผมดูนะ
เดี๋ยวมาลองดูนะ
ถามได้มันตอบว่าอะไร
ป้าบ
นี่มันก็บ้าแล้วเฮ้ย
เอ้ย
มันรู้ด้วยเฮ้ย
มันรู้ไอ้นี่มันร้าย
ไอ้นี่มันรู้เฮ้ยหูฟังยี่ห้อ
ตัวไหนดีตัวไหนดีเฮียนี่
ตัวไหนดี ตัวไหนดี
ป้า เฮ้ย นี่มันให้หวยนะเฮีย
โอ้โหมันนี้
งั้นวันนี้ต้องไปแทงวะเนี่ย
แล้วงี้ดีกว่าเราถามมันบอกว่ารุ่นนี้เสียงดีไหม โอ้
อ้าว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 
ซีมิอ้าว
มันบอกว่า
ไปได้แล้วซีมิเปิดกระโหลกซีมิไปจบ
ไป
ละจบละซีมิจบกันลงไป
ไปได้เลย
หลังจากที่ เราคุยกับซีมิไปแล้วผมก็จะทำการ
เฮียครับ
unbox เจ้าตัว 940
เฮียครับ
โอเค
เสียวครับเสียว
อันนี้นะครับเราจะมา unbox กล่อง 940 เนี่ยขนาดประมาณสัก 30 เซนคูณ30 เซนน้ำหนักกำลังดีเปิดเลย สินค้าของ Shure เนี่ยจะมีตาของมหาจักรอยู่มหาจักร
นี่ตัวแทนถูกต้องตามกฎหมาย
ของเขาเนี่ยครับ
ผู้เดียวในประเทศไทยนี่เลย
ของเฮียชัชวานเขาวันนี้เฮียชัชวานเนี่ยไม่ได้เรียกเรารีวิวนะ
ไม่ใช่
ผมรีวิวให้เฮียชัชวานเอง
ใช่แล้วเราเสนอหน้าทำให้
นี่มาถึงปุ๊บเนี่ยเป็นกระดาษของ Shure เป็นกระดาษแข็งนะครับเปิดมาต้องมีกระดาษแข็งเนี่ยกระดาษอันเนี้ยไม่เป็นไรใช้พัดได้
อ๋อร้อน
Shure กลัวคุณจะร้อน
เวลาแกะลุ้นลุ้นลุ้นว่าข้างในจะมีอะไรมั่ง
ลุ้น พัดได้นะครับ
ครับ
บัตร member ตลอดปีนวดฟรีหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ใช่
อาบน้ำฟรี
มันเป็นบัตร certificate ครับมันเป็นลักษณะว่าแนะนำว่าคุณจะต้องทำยังไงมี precaution คือว่า ข้อเตือนใจ
ครับ
อะไรควรทำไม่ควรทำ
ระวังไว้นะอะไรอย่างเงี้ย
นะ
กูมือ manual ว่าเฮ้ย
คู่มือ manual ใครอยากจะอ่านภาษาอิตาลีอยากอ่านภาษาอาหรับอะไรมีหมด
มีฝึกให้คุณฝึกอ่านนะการเสียบแจ็คเป็นยังไงอะไรต่างๆ
นะ ใครอ่านแล้วเนี่ยไม่เข้าใจนะผมแนะนำว่าให้จุดกระดาษเผากับน้ำร้อนเนี่ยเผาแล้วก็กินกับน้ำกินเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปเหมือนกับกินเหมือนกับเผาฮูอะครับกิน
เสียบตรงไหน ครับ ครับ โอ้โห
เผาฮูกินโอ้โห
มา
อันนี้ในกล่องนี้ครับไม่มีอะไรละท่านแบบ
แบบแก้ผ้าหมดแล้วนี่
โอ้โหรู้สึก กล่องเนี่ยสวยมากเลยนะครับสวยมากนี่ ปั๊มลายปั๊มนูน
ปั๊มนูน
Shure ชัดเจนมาก
กล่องเป็น hard case นะครับแข็งนะครับพกพาไปไหนมาไหนไม่สบายเลย
hard case ดูดีมากๆเลยด้วยซ้ำไป
ตัวนี้เป็นรุ่น SRH 940
Shure 940 ในรหัสในซีรีส์เนี้ยมันจะมีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่น2ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ 240
2 240 440 840 แล้วตัวนี้คือ 940
แล้วก็840 840 840 จะเป็นรุ่นที่ปีที่แล้วได้รับความนิยมมากก็ยังอยู่ในรายการผลิตนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ยังทำอยู่ครับยังผลิตอยู่
แล้วก็มาถึง 940 อันนี้รุ่นพี่สุด
ฮะ ครับดูโอ้โห
มีสายโทรศัพท์จากองค์การโทรศัพท์หลายคนเนี่ยบอกว่า
ไม่ใช่เฮียสายเกี้ยวนี่มันสายยืดได้เวลานี่โทรศัพท์โอ้
เอ้าไม่ใช่เหรอ สายโทรศัพท์นี่แหละคือสายโทรศัพท์สมัยก่อนที่เราคุ้นเคยกันแต่ผมจะบอกว่าไอ้สายโทรศัพท์อย่างนี้เนี่ย
ครับ
มีประโยชน์สำหรับมืออาชีพนะครับ
ครับเวลานั่ง
เพราะว่าไอ้สาย
mix นั่งอะไร
ใช่มันมีความยืดหยุ่น
เราลุกไปให้พลาดมันไม่ทำให้หัวแจ็ค
ใช่ มันไม่รั้ง
กระเด็น
มันไม่รั้ง
หลุดออกมาจากเครื่องมีสายอีก
มีเปิดมามีแถมมาสายหูฟังสายหูฟัง
สายตรง แล้วแต่เลือกใช้นะครับสายมีสองอย่าง
แล้วแต่เลือกใช้นะครับมีสองอย่าง
ครับ
คือปลายเนี่ยครับปลายข้างหนึ่งเนี่ยจะไปเป็นปลายขนาดเล็ก
ครับ ไว้สำหรับต่อเข้าหูฟังแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแจ็คแปลง
แจ็คแปลงตัวนี้ทองเนี่ยอลามที่ดีเนี่ยที่สุดคือเป็นเกลียว
ครับ ฮะ
เนี่ยเวลาเกลียวล็อกเนี่ยสามารถจะเลือกใช้บ้านใครที่เป็นแบบเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็น 6.3 ก็ใช้อย่างนี้ล็อกเกลียวแข็งแรง
เครื่องเล่นใหญ่ ก็เอานี้ใช่ใช่แข็งแรงแข็งแรงกว่า
แน่นหนากว่าแน่นหนา วัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยคือ มันไม่ใช่เป็นอะไรได้ง่ายๆนะนี่ผม
ดูดิ
น
นี่ดูการละให้รับน้ำหนักตรงนี้
ี่ ใช่นี่ผมบอกว่าถ้าถามว่าในแง่ผมบอกว่านั่นนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ถ้าเป็นอย่างอื่นจะมีลั่นลั่นแปะโบ๊ะแปะดิชุบฉับชุบฉับอยู่เลย
นี่
นี่
ดู
อดทนมาก
ทนผมบอกได้เลยว่าทนเพราะว่างานเนี่ยแล้วเนื้องานเนี่ยสปริงเนี่ยข้างบนเนี่ยไอ้ส่วนที่ทำให้มันยืดหยุ่นเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นช่องของโลหะเนี่ย
บึกเบิน ให้ตัวสูงให้ตัวสูง
มันจะไม่ขืนวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติก
คุณภาพสูง
แต่แกร่งนะครับแกร่งนะครับ
นี่แกร่งฮะ มี step ให้เลือก
การ step ให้เลือกคลิกของมันเนี่ยเลื่อน
หัวโตไม่โตเลื่อนเอา
ตึ๊ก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 นั่น
ครับ ครับ
หูฟังของ Shure เนี่ยนะครับเป็นระบบ close
close
เวลาใส่แล้วในรุ่นตั้งแต่ซีรีส์นี้มาเนี่ยเป็น close หมด
ถ้าเราไปใช้งานห้องอัดหรืออะไรเนี่ยตัว close เนี่ยจะทำให้สงัดกว่าตัวที่เป็น open นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ฟังเสียงได้ยินชัดจะแจ้งดีนะครับ
จะแจ้งนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยหูฟังเนี่ยอิสระคือยังปรับหมุนได้
จะฟังยกข้างเดียวมันก็ได้บางทีเฮ้ย
ฟังแบบดีเจ
จูนอยู่ข้างนู้นกำลังจูนบิดบิดอยู่เอาข้างเดียวเข้านี่
ฟังปิดเปิดหูออกจากข้างหนึ่งฟังข้างเดียวอะไรอย่างงี้
ได้ อันนี้
ไอตัวเนี้ยแพทเนี่ยจะต่างรู้สึกจะต่างจากรุ่นเดิมป่ะ 840 840 จะเป็นหนังเทียมป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับแต่ตัวนี้เป็นกำมะหยี่เป็นผ้า
แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นกำมะหยี่ เป็นแพท
ใส่แล้วนุ่มนะ
นุ่ม
แล้วทนทานดี
นะครับ ความนิ่มนะคืนตัวของฟองน้ำเนี่ยดี
ฮะครับ
กดปุ๊บเนี่ยสปริงขึ้นทันทีเลย
ลองดูความเงียบหน่อยไหมเฮียลองใส่ดูเปล่าๆไม่มีเพลงเงียบไหม
ได้เดี๋ยวนี้ผมจะต่อนี่ก่อนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยแจ็คตัวนี้ปลายข้างเล็กนะครับอย่าเอาข้างใหญ่นะครับ
ฮะ ข้างใหญ่เข้าไม่ได้
เพราะข้างใหญ่เนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยแล้วตรงนี้แตกเนี่ยนะครับตัวใครตัวมันไม่เกี่ยว
ห้ามข่มขืนข่มขืนไม่ได้ต้องเอาขนาดพอดี
ตัวเล็กตัวเล็กนะครับตัวเล็กขนาดเนี้ยแล้วก็เสียบปุ๊บแล้วหมุนไปทางขวานิดนึงมันจะดังแก๊ก
ครับ ท่านั้นล็อกแล้ว
ล็อกแล้วครับ
ล็อกแล้วล็อกแล้วครับ
แล้วล็อกแล้วเนี่ยเวลาดึงเนี่ยไม่หลุดนะไม่หลุดนะแล้วเวลาใครจะถอดเข้าถอดออกอย่าไปกระชากขอให้จำไว้ว่าหูฟังตัวเนี้ยราคามันพอสมควรคืนไม่ทำไม่ถนอมนี่ไม่ได้
ครับ ใช่ใช่ ไม่เบาใช่ใช่ใช่
น้ำตาร่วงเลยนะครับนั่นน่ะในส่วนของแพทคาดหัวข้างบนเนี่ย
ฮะ ครับ
มีลายปั๊มตาของ Shure
ครับ
และดูแล้วเป็นมืออาชีพเลย
ใช่ครับ Shure เป็นบ่งบอกความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วครับผมครับ
นี่มืออาชีพเลยเพราะว่า Shure เขาเป็นมืออาชีพทั้งหัวเข็มทั้งไมโครโฟนทุกอย่างทุกอย่างแพทด้านหลังเนี่ยที่ลองเนี่ย
เรื่องหลาย โอ้โหหลายอย่างเลย ครับ นุ่มไหมยะ
สุดสุด สุดสุด
เด้งเลยเด้งเลยเด้งเลย
เด้ง อย่างคุณเนี่ยศีรษะข้างบนเนี่ยไม่ค่อยมีผมเนี่ย
ผมก็ใช้ตัวนี้ก็จะดีขึ้นเพราะ
จะช่วยดีขึ้นมันจะไม่กัด
เมื่อก่อนถูกหนีบไปถูกกัด
มัน จะไม่กัดกินเส้นผมของคุณ
เมื่อก่อนใช้ไปเยอะเนี่ยเป็นเลย
แต่ของผมเนี่ยโดนจนหมดแล้ว ไม่มีเหลือแล้ว
แล้วใส่มาข้างหน้าเลยโอ้ย หมดเลย
หมดไปแล้วไม่เป็นไรช่างหัวมันทีนี้มาลองทดลองเทสเสียงกัน
ครับ ดูความเงียบก่อนเนี่ยลองดูความเงียบก่อนไหมใส่ปุ๊บแล้วจะเสียงรอบข้างป้องกันได้บ้างไหม
โอเคเลย
เฮียเรียกผมเฮียลองเรียกผม ไม่เห็นได้ยินเลย ไม่ได้ยิน
ก็คุณยังไม่ได้พูด
อ้าว
เอาใหม่
อ้าว
เนี่ย
โอเคได้ยินเหมือนกันแต่ว่าก็
ใช่
ลักษณะประมาณสัก 60% 70% ในการกันเสียงโอเค
การเสียงเพื่อในการทำงานและการฟังเพลงที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ ในงานใช้สมาธิดี
แล้วก็เสร็จปุ๊บ
ฉะนั้นหูฟังคู่นี้เนี่ยผมว่าใส่ได้นานๆดีเพราะว่าหนึ่งกำมะหยี่ใส่สบายสองข้างบนนี่ก็คือสัมผัสโอเคใช้ได้เลยใส่ได้นานๆได้สบาย
ทีนี้ก็มาถึงภาคสนามฟังจริง
ครับ
ก็คือเอา
ลองเสียบดูสิ
เดี๋ยววันนี้ คนจะนึกว่าเอ้ยเรามีแต่ iPad ลองหรือเปล่าสาเหตุที่ผมเอาตัวนี้มาลองนี่ไม่ใช่อะไรนะคือจะบอกว่ามันเล่นง่ายๆส่วนใครจะไปซื้อ
ฮะ
Amplify ขยายอะไรนั่นน่ะอันนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคน
ตัวนี้ iPad ก็ขับออกเหมือนกัน iPad ได้แล้วครับ
ครับออกครับส่วนใครที่บ้านเนี่ยจะมี DAC มี Amplify เนี่ยจะไป
ชุดเล็กชุดใหญ่
อันนั้นอีกเรื่องนึงวันนี้เราจะสาธิตให้ฟังคร่าวๆเท่านั้นเองผมฟังกัน ไปก็
ยังไม่ได้เปิดครับ
เอาความเงียบกันระดับหนึ่งนะความไม่ผมรู้ว่าความเงียบผมกำลังเล่าให้ฟังว่าความเงียบ
เอา โอเค ได้เงียบระดับหนึ่ง
เอาเลย
เพลงอะไรเนี่ยอ่ะป้า
จัดไป เอาคุณเบสฟังบ้าง
ตัวนี้ถามว่าโหเบสมันดึงถึงอารมณ์นะ
เอางี้ดีกว่าแหลมเป็นยังไงก่อน
แหลมเป็นยังไงอ่ะแหลมตัวนี้มันไม่ได้ถึงแบบฝอยจนกระจายอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นแหลมที่ค่อนข้างจะ
ผมถามเรื่องแหลมก่อน แหลมจริงนะบางทีเนี่ยเสียงแหลมเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมฟังเนี่ยแบบเป็นเสียงร้องเนี่ยถ้ามันล้นจนเกินไปเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่ออกลายฟันที่มันล้น
เราใช่
มันจะเสียงซอโซ่เนี่ย
ตัวนี้คุมดี
มันไอตัวเนี้ยมันจะไม่เวอร์ขนาดนั้นคือเสียงแหลมจะเป็นเสียงแหลมที่สมจริงกว่าถามว่าเสียงทุ้มเป็นไงเอาตัวทุ้มเลย
ฮะ เสียงทุ้มผมชอบ
โอ้นี่ทุ้มนี่พระเอกเลยนะ
ผมชอบทุ้มมันนะโอ้ยทุ้มมันลงแบบลงดิ่งเป็นแบบต่ำๆเลยนะ
แล้ว Impact เนี่ยเท่าที่ผมฟังเมื่อกี้นะคุณเบียร์นะมันไม่ได้ลงแบบเป็นริมเหมือนเสาเข็มอ่ะ
แต่ผมกลับ
เหมือนกับคุณไปตอกตอหม้อสะพานแล้วเสาเข็มลงตุกตุกเงี้ยแล้วมันเวอร์แต่ว่านี่ผมว่ามันออกเป็นลูก
เป็นลูกๆสวยๆแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้ทำให้กลางแหลมจืดชืดไปแล้วก็ไม่ได้ทุ้มจนไปเบียดบังชาวบ้านเขานะฟังแล้วกลางแหลมนี่ยังน่าฟัง
น้ำหนักทิ้งน้ำหนักลง แล้วเสียงกลางเนี่ยผมว่าน่าฟังมาก
พอดีพอดีไม่
พอดี
forward จนน่ารำคาญ
ใช่ไม่พุ่งมาข้างหน้าเนี่ยแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะเสียงกลางเนี่ยเมื่อกี้ผมฟังเนี่ยมันมีเนื้อบางที
ใช่ไม่ใช่กลางแบบ
ไม่ใช่กลางที่
ไม่ขึ้นไปบูขึ้นสูงๆไม่ใช่
boost ขึ้นมา บางทีฟังเพลงร้องของนักร้องผู้หญิงเนี่ยมันเวลา boost เสียงกลางโด่งเนี่ยเหมือนกับนักร้องเนี่ยคนร้องเนี่ยเป็นหวัดเสียงมันจะขึ้นจมูกคือว่าถ้า boost เยอะเกินไปเนี่ยจะเหมือนกับอุ้ยแต่นี่กลางหนาฟังแบบสบายมีเนื้อมีหนัง
มีเนื้อหนังรู้สึกถึงความใหญ่ของพลัง power เสียงของนักร้องก็แล้วกันสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคือ
ใช่
ambient ดีมากเก็บอารมณ์ต่างๆเนี่ยได้ดีที่สุด
ambient แปลว่าอะไร
ซึ่ง ambient แปลว่า ผมพูดไม่ถูกเยรู้จักแต่ ambient นะ
เอ้า ตายแล้วแล้วคุณ
<laughs> ให้ผมแปลเป็นไทยให้ผมแปลเป็นไทยเหรอเนี่ย
จะเล่าให้เขาฟังว่า ambient มัน ambient อะคือว่า
มันคือ
บรรยากาศ
บรรยากาศรายล้อมแหม
ที่ ลายล้อม
รู้
แต่ผมก็ต้องซักคุณหน่อยคุณจะโม้ให้เขาฟังคุณ ambient อะคุณอะท่องมาแล้วยัง
รู้ผมรู้แต่ผมอธิบายไม่ค่อยถูกเลย
ambient เนี่ยคือบรรยากาศรายรอบ
ครับ
บรรยากาศรายรอบ
บรรยากาศรอบอาทิเช่นไปถึงราเบสต่ำๆดีดเรารู้สึกถึงสายที่มันสั่นไหว
สาย
เรารู้สึกถึงว่าไอ้ปลายนิ้วตรงเนี้ยไอ้ขอบเล็บเนี่ยมันไปสะกิดโดนสายเบสอย่างเงี้ยมันรู้สึก
นั่นคุณโดนเมียข่วน
<laughs> ไม่ใช่
ฮะ
เงี้ย
มันอะไรมันจะละเอียดขนาดนั้น
มันไม่มันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันใช้ได้อ่ะชอบอ่ะ
อธิบายไม่ถูกก็ไม่ต้องขายก็แล้วกันก็ไปคืนเฮียชัชวาลเขาไม่ต้องขายเพราะเราอธิบายไม่ถูก
ขายได้ไง ไม่ได้อธิบายถูก
อธิบายถูกครับ
อธิบายได้แน่นอนแน่นอน
บริษัทมหาจักรไม่ต้องกลัวครับผมอธิบายถูกแน่นอนอันนี้เนี่ยถ้าถามผมจะบรรยายสรุปโดยรวมนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ดีมากคือเนื้อเบสมันไม่ใช่เบสแบบว่าเด็กที่ไปเต้นเต้นแบบเทคโนที่
ไม่ได้เบสไม่ใช่เบส3 ขวบนะ
ใช่ใช่แล้วไม่ใช่เบสที่แบบตุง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 อะไรที่แบบว่า
นี่ มันไม่ต้องมันไม่นั่นมันกำลังดี
เบสมันอะสุภาพฟังแล้วกำลังสบาย
ผู้ใหญ่
ฟังเบสผู้ใหญ่คือผมบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เบสวัยรุ่นนะครับ
ใช่
ไม่ใช่เบสที่แบบว่าคนที่แบบว่าหิวเบสเฮ้ยผมต้องกินเบสต่างข้าวอะไรเงี้ยไม่ใช่ผมบอกนะไม่ใช่แต่ว่าตัวนี้เบสตัวตนจริงๆของเบสคือแบบนี้
อ่า ใช่ อืม
เบสของมืออาชีพนะครับ
เบสที่มีขอบเขต
แล้วก็มีเมื่อกี้ที่ ambient แปลว่าอะไร
ambient แปลว่าบรรยากาศรายล้อมแน่
ลืมไปละ ลายล้อมเนี่ยอย่างเสียงเนี่ยนักดนตรีเนี่ยเสียงรูดนิ้วของสายเสียงเบสที่ดีดแล้วมันมีการสั่นช่องว่างใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ใช่ ความสั่นไหว
เสียงลมหายใจเนี่ยวืดเข้าไป
เอา
สิ่งที่ sound engineer เนี่ยเขาบันทึกไว้รายละเอียดเล็กๆเนี่ย
ออกหมด
แล้วแหลมเป็นแหลมที่ไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่ฟุ่มเฟือยไม่เยอะจนฝอยจนแบบน่ารำคาญ
ไม่เยอะสรุปว่าเฟือย sound stage เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็น form ของ body เนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยขึ้นมาเนี่ย body ขนาดใหญ่ วันนี้นะครับเรานำเสนอหูฟังของ Shure
ครับ
940 ซึ่งตอนนี้เป็นตัวท็อปสุดยังเอางี้ดีกว่าที่มีจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้ณวันนี้คือตัวนี้คือตัวท็อปสุดใครรัก Shure
ที่สุดตอนนี้ เป็นแฟนแบรนด์ชัวร์
แบรนด์ Shure
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ใช้แล้ว ชัวร์ ใช้แล้ว
ชัวร์
ต้องชัวร์อย่างเดียวเท่านั้นเองต้องชัวร์อย่างเดียวต้องแน่นอนทุกอย่างต้องแน่นอน
อย่างเดียวครับผม ไม่ชัวร์ไม่ มีคำว่าไม่ชัวร์
ครับไม่มีคำว่าไม่ชัวร์
ครับ
วันนี้เนี่ยคลิปวันนี้เสนอแล้วเราจะมีสินค้าจากค่าย Shure เนี่ย
มาเรื่อยๆเดี๋ยวเขามีก๋วยเตี๋ยวรสชาติชัวร์
มาอีกเขามีขายก๋วยเตี๋ยวป่ะ เขามีไส้กรอก Shure ป่ะ
<laughs> ไม่มี
ไม่มี Shure ไม่มีอย่างอื่นนะครับนอกจากไม่ทำพวกนั้นโอเคคือก็เป็นแบรนด์อาชีพทางพวกนี้ไอ้ได้พวกนั้นเอาไปวันนี้เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมกันก่อน
เขาไม่ทำพวกนั้นเขาทำเครื่องดนตรี ใช่ครับ ได้แล้วเจอกันใหม่
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครัับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ